ราวของภาคอุตสาหกรรมกันบ้างดีกว่า ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะดูซบเซาไปนิดนึง เนื่องมาจากว่าปัญหาการเมืองภายใน แล้วก็การชุมนุมที่ยังคงยืดเยื้ออยู่นี่นะคะ แต่ว่าในสายตาของนักลงทุนค่ะ ก็ยังมองว่าประเทศไทยนั้นยังคงเนื้อหอมอยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดนั้นก็มีอีกหนึ่งบริษัทที่สนใจนั่นก็คือบริษัท Linde ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ เป็นธุรกิจสัญชาติเยอรมนีนะคะ ได้เปิดโรงงานที่น่าสนใจโรงงานนี้ขึ้นมา เป็นโรงงานแยกอากาศแห่งใหม่ ที่มาบตาพุดเงินลงทุนนั้นสูงมากทีเดียวค่ะถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาท เพราะว่าบริษัทนี้เขาบอกว่ายังยึดมั่นในเศรษฐกิจไทยว่าน่าจะเติบโตไปได้ดีนะคะแต่วันนี้เรามีรายงานพิเศษเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกันค่ะ ไปติดตามชมได้เลยค่ะ
โรงงานแยกอากาศถือเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานสำคัญที่ผลิตก๊าซไนโตรเจน ออกซิเจน และอาร์กอน เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ อาทิปิโตรเคมี ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โรงงานประกอบรถยนต์ โรงงานถลุงเหล็ก โรงงานอาหาร และโรงพยาบาลเป็นต้น ขณะเดียวกันกลุ่มบริษัท Linde สัญชาติเยอรมนีก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตก๊าซและบริษัทวิศวกรรมชั้นนำของโลก ที่มีพนักงานราว หกหมื่นสามพันห้าร้อย คน ในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ถือเป็นผู้ผลิตก๊าซอันดับหนึ่งของโลก เช่นเดียวกับในไทยที่ Linde ได้ก่อตั้งมานานกว่า สี่สิบสี่ ปี โดยเริ่มต้นจากบริษัทไทยอินดัสเทรียลแก๊สจำกัดมหาชน และได้รีแบรนด์มาเป็นบริษัท Linde ประเทศไทยจำกัดมหาชนในปัจจุบัน มีการขยายโรงงานแยกอากาศหลายแห่ง และมีสัดส่วนการตลาดอันดับหนึ่งสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยยอดรายได้ปีละกว่า แปดพัน ล้านบาท
ธุรกิจของ Linde นะครับเราก็เป็นธุรกิจเรียกว่าเกี่ยวกับก๊าซอุตสาหกรรมนะครับแล้วคือว่าธุรกิจหลักของเราก็คือเอาอากาศมาแยกนะครับในบรรยากาศของเราก็มีไนโตรเจนออกซิเจนแล้วก็อาร์กอนนะครับเราก็นำมาแยกแต่ละตัวออกมาเพื่อไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอย่างที่อย่างเช่นไนโตรเจนก็จะใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับออกซิเจนก็จะใช้ในอุตสาหกรรมเหล็ก แล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเชื่อมตัดโลหะ อาร์กอนก็จะใช้โดยทั่วๆไปก็กับอุตสาหกรรมเหล็กนะครับเราก็มีส่วนสำคัญในการที่จะ ช่วยนะครับในการให้ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพทั้งเรื่องของการที่ความปลอดภัยนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ในบางตัวก็เป็นการที่ เป็น feedstock เป็นเหมือนกับวัตถุดิบนะครับหรืออย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็สำหรับผู้ป่วยที่ใช้ในการหายใจเลย
ด้วยความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจไทยและเล็งเห็นการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมไทยในระยะยาว แม้จะเผชิญกับปัญหาการเมืองภายใน ทำให้ล่าสุดบริษัทแม่ในเยอรมนีได้ทุ่มเงินลงทุนกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท ขยายโรงงานแยกอากาศแห่งใหม่ขึ้นที่มาบตาพุดภายในนิคมเหมราชตะวันออก เพื่อรองรับการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมในมาบตาพุดรวมทั้งเพื่อเป็นการสำรองก๊าซสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
คือโรงงานแห่งใหม่เนี่ยก็คือเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับในเรื่องของการเจริญเติบโตที่เกิดขึ้นในมาบตาพุดนะครับอันที่สองคือว่าเพื่อเพื่อเป็นกำลังการผลิตสำรองด้วยนะครับแล้วเพราะว่าโรงงานเก่าของเราเนี่ยก็ อาจจะ ตั้งมาสักประมาณยี่สิบปีแล้วนะครับก็เราก็ลงทุนใหม่เพื่อ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือต้องเรียนว่าการลงทุนของเราเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวโรงงานของเราหนึ่งโรงเนี่ย ดำเนินงานทีหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นในแง่ของระยะสั้นคงมีการผลกระทบบ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรามีความมั่นใจว่าเมื่อเศรษฐกิจกลับเข้ามานะครับเงินลงทุนต่างๆไหลเข้ามาเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าได้ทันทีนะ
คือเบื้องเบื้องแรกเนี่ยคือทางผู้ลงทุนคือ Linde เนี่ยก็มีความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจของประเทศนะครับว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่า บริษัทเนี่ยเขาเข้ามาลงทุนซึ่ง ในแง่ประโยชน์เนี่ยผู้ใช้นะครับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Linde เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ จากการที่ Linde ได้มาลงทุนในโรงงานใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะครับโรงงานใหม่เนี่ยก็จะตอบสนองกับความต้องการของอุตสาหกรรมรวมถึงบริษัทผมได้ครับ ก็ ทางผมเนี่ยก็จะเป็น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการนะครับก็ลักษณะที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือเราต้องการใช้ไนโตรเจนนะครับมาเนี่ยเขาเรียกถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยคือเป็นการ purge เพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยสัมผัสโดยตรงกับผลิตภัณฑ์ของที่ผมดูแลอยู่นะครับก็อันนี้ก็มีการใช้แต่ว่าปริมาณที่ใช้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นลูกค้ารายใหญ่นะแต่ว่าไนโตรเจนที่เราใช้เนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับโรงงานของผม
โรงงานแยกอากาศอาจเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่คุ้นเคยกับผู้คนทั่วไปมากนัก เพราะผลิตภัณฑ์จากโรงงาน Linde ไม่ได้ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคโดยตรง ยกเว้นก๊าซออกซิเจนที่ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น ส่วนก๊าซประเภทอื่น ทั้งไนโตรเจน อาร์กอน ไฮโดรเจน และฮีเลียม ล้วนเป็นก๊าซที่นำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจก็คือวัตถุดิบที่นำมาใช้ในโรงงานแยกอากาศ Linde เป็นอากาศที่มีอยู่ทั่วไป ที่นำมาผ่านกระบวนการทางเทคโนโลยีขั้นสูงของเยอรมนี จนสามารถผลิตออกมาเป็นก๊าซชนิดต่างๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ที่เห็นด้านหลังนี้ครับเป็นโรงงานแยกอากาศมาบตาพุดแห่งที่สามของบริษัท Linde ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับนะครับก็คือเราผลิตแก๊สที่เกิดจากอากาศนะครับอยู่ในอากาศก็คือไนโตรเจนออกซิเจนอาร์กอนนะครับไนโตรเจนเราไปใช้ประโยชน์สำหรับอุตสาหกรรม เกี่ยวกับโรงกลั่นน้ำมันนะครับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเผาไล่เชื้อเพลิงหรือแก๊สที่เป็นอันตรายนะครับส่วนออกซิเจนเราใช้สำหรับอุตสาหกรรมเหล็กนะครับโรงงานถลุงเหล็กจะใช้แก๊สออกซิเจนของเรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือแก๊สอาร์กอนนะครับหรือเราผลิตเป็นอาร์กอนเหลวสำหรับธุรกิจแก๊สเชื่อม สำหรับประกอบรถยนต์นะครับการเชื่อมเหล็กชนิดต่างๆ ประเภทอุตสาหกรรมงานเชื่อมต่างๆนะครับแล้วก็กระบวนการผลิตของเราก็คือเราเอาจากอากาศนะครับก็คือเกิดจากการกรองการอัด การดูดซับแก๊สที่ไม่จำเป็นออกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คืออัดเข้าหอแยกที่ว่าลง หอกันอากาศนะครับเราก็จะแยกเอาไนโตรเจนออกเอาออกซิเจนออกแล้วก็เอาอาร์กอนออกนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็ได้ตัว ออกซิเจนเหลวไนโตรเจนเหลวและอาร์กอนเหลวสำหรับใส่รถบรรทุกไปขายให้กับลูกค้านะครับเห็นด้านหลังก็คือถังเก็บออกซิเจนเหลวนะครับแล้วก็ถังเก็บไนโตรเจนเหลวนะครับซึ่งรองรับลูกค้าได้จำนวนมากครับผมครับในในแต่ละวันนะฮะเราจะมีรถที่ ขน ลิควิดหรือของเหลวเหล่านี้ไปขายลูกค้า โดยตรงครับเป็นปริมาณต่อเนื่องและทุกวันครับผม
นี่แหละค่ะการก้าวเข้ามาของโรงงานแห่งนี้นะคะในการเปิดโรงงานแยกอากาศแห่งใหม่ก็ทำให้แรงงานแถวนั้นมีงานทำมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเรายังสามารถได้เรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีจากบริษัทต่างชาติที่นำสิ่งต่างๆใหม่ๆเหล่านี้มาทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นนะคะมาดูตัวเลขกันนิดนึงค่ะจากสถิตินะคะจนถึงเดือนเมษายนปีนี้นี่แหละค่ะมีบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยถึงสามสิบสามรายแล้วนะคะรวมมูลค่าประมาณแปดร้อยห้าสิบล้านบาทก็มีการจ้างแรงงานคนไทยไปแล้วเกือบสี่ร้อยคนโดยก็แบ่งเป็นธุรกิจนะคะเกี่ยวข้องกับการบริการถึงยี่สิบสามรายด้วยกันนะคะเป็นธุรกิจสำนักงานแล้วก็สำนักงานภูมิภาคห้ารายค่ะคู่สัญญากับภาครัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจสองรายธุรกิจค้าปลีกอีกสองรายแล้วก็ธุรกิจนายหน้าเกี่ยวกับตัวแทนอีกหนึ่งรายก็ถือว่าน่าจะยังไปได้สวยสำหรับภาคของธุรกิจอุตสาหกรรมในบ้านเรานะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการเมืองภายในก็ตามค่ะ
ค่ะแต่ว่าธุรกิจที่